Body,
น้องแมวเนี่ยมีรูปร่างที่ดีมากค่ะ
beautiful spine,
แล้วก็ส่วนลำลำตัวตรงนี้ก็สวยมากค่ะ
excellent tapering tail,
หางเนี่ยกลมสวยค่ะ
nice bell is
หนึ่งสี่สอง หนึ่งห้าหนึ่งอยู่ไหมครับหนึ่งสี่สองหนึ่งห้าหนึ่งอยู่ยกมือเลยนะครับ
ท้องมีมีพุงน่ารักน่ารักค่ะเพราะสายพันธุ์นี้ก็มีพุงนิดหน่อย
หนึ่งร้อยสี่สิบสองและหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
ค่ะแล้วก็โครงหน้าเนี่ยค่ะก็สวยมาก
หนึ่งร้อยสี่สิบสองและหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
Beautiful pinches,
แล้วก็ตรงส่วนจมูก
หนึ่งร้อยสี่สิบสองหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดขออนุญาต
ค่ะที่ยื่นออกมา
very nice eyes
absent นะครับ one four two and one five one absent
in uh, in um, uh, uh, is, is the, the eyes is coming out, outside. I, I don't understand instead in English. It's a very uh, nice the expression of the eyes.
ค่ะก็คือ
หนึ่งหกหกครับ
ตาเนี่ยคือสวยมากค่ะ มันเหมือนกับว่ามันสามารถสื่ออะไรออกมาทางตาได้อะค่ะ
หนึ่งหกหก
Soft profile,
แล้วก็หน้าเนี่ยไม่ยาวจนเกินไป
สองศูนย์เจ็ดครับ
hairs,
แล้วก็หูเนี่ยสวยค่ะ
สองศูนย์เจ็ดอยู่ โอเคครับ
many wrinkles,
แล้วเขาก็จะมีรอยย่นเนี่ยสวยงามค่ะ
elastic
เนี่ยหยิบขึ้นมา
skin.
หยิบขึ้นมาได้เลย แล้วก็ผิวดีมากค่ะ
Okay.
ได้ที่สอง ไหม
No, wait, wait, no, no, no.
no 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 ไม่ใช่ที่สอง